ป่นปลานิลแซ่บๆครับผม มา ผักแกล้มเฮาก็มีนี่นะครับ มะระกินกับป่นแซ่บๆคือกันครับผม มีผักกวางตุ้งลวก ดอกหอมลวกครับพี่น้อง แตงอ่อน มีหน่อไม้ต้มพี่น้องครับ แซ่บๆนำกันครับพี่น้องครับ มาครับผม กินข้าวนำกันครับ เขยยโสกินแซ่บ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน นี่คือเก่าครับผม มื้อนี้ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวกับป่นปลานิลพี่น้องครับ ป่นปลานิลแซ่บๆครับพี่น้องครับ มา กับผักลวกหน่อไม้ครับผม มีต้นหอม ดอกกานดอกหอมลวก มีกวางตุ้งลวกพี่น้องครับ มะระหน่วยใหญ่ๆพี่น้อง กัดจั่งซี้ล่ะครับ มันจั่งบ่ขมแฮงพี่น้อง เฮ็ดบางๆมันขมครับผม มาพี่น้องครับ มากินข้าวนำกันครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ คำใหญ่ๆครับผม คุยเลยครับพี่น้อง บ่จ้ำครับผม นี่ครับพี่น้องครับ คุยคำใหญ่ๆครับผม ผัก เข้าปากครับ ครับ ผักลวกพี่น้อง นี่ก็ป่น ครับ แซ่บเนาะ นะ ข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ สิกัดมะระใส่พี่น้อง เนี่ย หวาน มันหวานกว่ามะระบ้านเฮา หวานกว่ามะระหน่อยๆ หน่อยๆ เนื้อมันสิหน่อย มันเลยขม มันขมเปลือกมัน แต่อันนี้เนื้อมันหลาย บ่ค่อยขมเลย มักแล้วบัด แซ่บพี่น้อง นี่ก็ป่น ครับ แล้วหั่นบางๆมันขมเลยแม่ อันนี้บ่ขม ลองกัดเบิ่ง นะพี่น้อง คำใหญ่ๆ หน่อไม้ต้ม คุย ป่น กับข้าวเฮ็ดเอง เฮ็ดอิหยังก็แซ่บ ก้านดอกหอมพี่น้อง หวานๆ ครับผม กับป่นแซ่บๆ
ของท่านน่ะ
ข้าวบ่ <laughs> พนักงานเสิร์ฟนี่มันพายัง พี่น้อง ข้าวเหนียวครับผม นุ่มๆ หอมๆ พี่น้อง จ้ำกับป่น บ่จ้ำครับผม คุย พี่น้อง ข้าวปลาครับ แตงอ่อน แซ่บ กินกับผักก็แซ่บ กินกับแตงอ่อนก็แซ่บ คุยคำใหญ่ๆ มะระหวานๆ อ่ะพี่น้อง นี่ป่นปลานิลครับผม หวาน เครื่อง จังหวะ ใจกินกับป่น หมากแตงอ่อนคุยป่นพี่น้อง แซ่บครับผม ฟินครับ หวานเป็นลม ขมเป็นยาพี่น้อง แซ่บครับผม คุยป่น มะระคุยป่น นะพี่น้อง เข้าปากครับ ดอกหอมพี่น้อง ผักกะจ้อนพี่น้อง กะจ้อนลวก คุยป่นแซ่บๆ นี่ เข้าปากครับ พี่น้อง ดอกหอม ลวก กินกับป่น แซ่บปานหยังครับพี่น้องครับ กับข้าวบ้านเฮา กับข้าวเฮ็ดเองพร้อมพี่น้อง เข้าปากครับ แตงอ่อน แตงอ่อนคุยป่นนะครับ แซ่บๆ ครับผม เข้าปากครับผม ดอกหอมหวานๆ มาพี่น้องครับ ลองกินผักกาดจอนสดๆกับป่นพี่น้อง กวางตุ้งสดๆพี่น้อง มันก็สิออกหวานๆเนาะพี่น้องเนาะ กับป่นพี่น้อง คุยป่น นี่ครับ เข้าปากครับ ครับ อิ่ม มา อิ่มแล้วครับพี่น้องครับ บัดนี้ ป่นปลาแซ่บๆครับผม มะระ ขมอำลำ แต่ว่าขมบ่แฮงพี่น้อง แซ่บครับผม ขมเป็นยาครับผม มา สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามารับชมคลิปช่องเขยยโสกินแซ่บนะครับเด้อ ครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเขยยโสกินแซ่บนำเด้อครับ ขอให้สุขีมั่นเสมอมันคือเก่า สิ่งใดดีให้หลั่งเข้า ภัยให้ไกลห่างพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้ทุกคนนะครับเด้อ สวัสดีครับ